มาออกกำลังกายให้สดใสสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก 20 นาทีค่ะ แกว่งแขนพร้อมทั้งสลับกับการเดินออกกำลังกายนะคะ 2 โปรแกรมใน 1 คลิปเลยคุ้มมากๆเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันสักหน่อยค่ะหมุนไหล่ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวหน่อยค่ะ 1 2 3 4 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 และ 4 เปิดขาและสะโพกเลย เดี๋ยวเริ่มแล้วค่ะ เราเริ่มจากแกว่งแขนกันก่อนนะคะ แกว่งแขนข้างนี้และเตะขาเบาๆขึ้นมาที่ข้างนี้ค่ะ พร้อมทั้งสลับมาแกว่งแขนขึ้นมาข้างนี้ พร้อมทั้งเตะมาข้างนี้ แบบนี้นะคะ สลับกัน เตะไปข้างหน้าเบาๆ ไม่ต้องสูงมากค่ะ แบบนี้ซ้อมก่อนนะ ซ้อมก่อนนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ได้แขนขาและหน้าท้องด้วยคุ้มมากๆเลย กิ๊กขอท่านี้ 20 ครั้ง ซ้ายขวากิ๊กนับเป็น 1 ครั้งนะคะ พร้อมค่ะ เตรียมตัว 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เก่งมากเดินค่ะ เดินสลับเลยนะคะ ก็คลิปนี้สำหรับวันไหนที่เรายังพอมีเวลาออกกำลังกายเยอะ ก็ขยับเวลาขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ 20 นาทีค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายก็สามารถทำคลิปนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆ สบายๆ พี่ๆที่สูงวัยค่อยๆทำไปด้วยกัน ถ้ากิ๊กทำเร็วเกินไปนะก็ช้ากว่ากิ๊กได้เลยนะคะ ช้ากว่ากิ๊กได้ไม่ต้องจังหวะเดียวกันเป๊ะก็ได้ค่ะ สบายสบาย สบายสบายสุขภาพดีด้วยกันค่ะ เดินสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาแกว่งแขนนะคะ อยู่ในบ้านก็เดินได้เนอะ สนุกดีค่ะ เกร็งหน้าท้องให้กิ๊กนิดนึง หน้าท้องด้วยนะคะ เกร็งหน้าท้องแต่ไม่กั้นหายใจนะ หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ ถ้ารู้สึกว่าเกร็งหน้าท้องแล้วนี่อึดอัดบางทีแบบกลั้นหายใจไม่รู้ตัวผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลาย เดินสักนิดนึงเดี๋ยวกลับไปแกว่งแขนแล้วค่ะ แน่นอนว่าแกว่งแขนกับกิ๊กเนี่ยนอกจากเราแกว่งแขนแล้วบางท่าก็จะมีบริหารขาบริหารในส่วนอื่นๆด้วยนะ จะได้แบบ body weight กระชับไปหลายๆส่วนทีเดียวพร้อมๆกันนะคะ อีกนิดหนึ่ง 5 4 3 2 1โอเคมาแกว่งแขนค่ะทีนี้กิ๊กขอแกว่งแขนสุดเลย ลงมาพร้อมทั้งกางขาออกมาค่ะ สลับเลยกางขาสลับเลยนะคะ แบบนี้ แขนด้วยขาด้วยค่ะ ได้แขนด้วยได้ขาด้วย ทีนี้พอเราเวลาเราแกว่งสุดก็ไม่ต้องแกว่งเร็วมากนะคะอาจจะจังหวะเดียวกันก็ได้หรือช้ากว่ากิ๊กก็ได้นะคะซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1ครั้งทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะเตรียมตัวเดี๋ยวกิ๊กไปฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้ พร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2แกว่งปกติไม่กระชากนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ16 17 18 19และ20เก่งมากเดินค่ะเดินเลย เดินไปยิ้มไปนะคะ สบายสบาย สบายสบายไม่กดดันไม่เครียดค่ะยิ้มไหวอยู่เนาะ เพิ่งเริ่มนะยังไม่เหนื่อยมากนะคะสู้ๆค่ะ เดิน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  ชอบเดินไหมคะส่วนตัวกิ๊กชอบเดินนะ อย่างเวลาแบบ ถ้าเราได้มีโอกาสไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็ยิ่งอยากเดินเนอะอยากชมเมืองชมสถานที่ต่างๆที่เรายังไม่เคยไปอย่างเงี้ยนะคะ เดินวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจับแบบมีนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชเนี่ย ถ้าไปเที่ยวนะคะถ้าแบบกิ๊กได้แบบออกไปเที่ยวอย่างเงี้ย วันหนึ่ง20,000กว่าก้าวเนี่ยโอ้โหชอบมากเลย สูงสุดนี่30,000 เดินทั้งวัน เดินทั้งวันค่ะเดินดูนู่นดูนี่ชอบค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในชีวิตประจำวันปกติเนี่ย ชอบเดินไหมชอบเดินอยู่แล้วก็จะเดินกับคุณแม่รอบเย็นนะคะอย่างส่วนมากเวลากิ๊กทำคลิปออกกำลังกายให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันก็จะออกกำลังกายในรอบเช้าช่วงเช้าส่วนรอบเย็นเนี่ยหลังมื้อเย็น ก็จะเดินกับคุณแม่นี่แหละค่ะรอบหมู่บ้านประมาณ 30-40 นาทีโดยประมาณ อย่างผู้ใหญ่ก็เหมาะนะคะการออกกำลังกายที่ ไม่หนักมากจนเกินไปเดินเร็วนะคะเดินปกติสลับกับเดินเร็วก็ได้นะคะเท่าที่ไหว บ้านใครแบบมีสระว่ายน้ำในหมู่บ้านหรือว่า มีสระว่ายน้ำแบบสโมสรอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะก็ไปว่ายน้ำก็ดีเหมือนกันค่ะ ลดแรงกระแทกมาจากการออกกำลังกายนะคะ เดินในน้ำเนาะ เพิ่มแรงต้านไปอีกใครว่ายน้ำได้ว่ายน้ำเก่งก็ว่ายน้ำนะคะ ก็เลือกค่ะเลือกการออกกำลังกายในแบบที่เหมาะกับเราเหมาะสมสำหรับเราเอาเท่าที่เราไหวนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มก็ ค่อยๆทำอาจจะต้องยังไม่ต้องเข้มข้นมากที่แบบพอคิดจะเริ่มออกกำลังกายไปกระโดดเลยไปแบบทำคลิปที่แบบหนักๆอย่างเงี้ยบางทีก็มันทำให้เราท้อเนาะ ไม่ไหวแบบออกทีนึงเข็ดเลยไม่เอาอีกเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เวลาเราเริ่มต้นก็เริ่มจากความเข้มข้นไม่ต้องสูงมากเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มระดับความเข้มข้นก็ได้เช่นกันนะคะ เท่าที่ไหวค่ะเน้นเลยก็คือพอเราทำแล้วสนุกเพลินพอเราสนุกเพลินมันจะลืมเวลาแล้วก็จะไม่รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็สามารถทำได้เรื่อยๆด้วยเนาะทำได้สม่ำเสมอทำได้แบบเป็นนิสัยเลยอะค่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่ากิ๊กมองว่าการออกกำลังกายแน่นอนว่ามันส่งเสริมให้เราสุขภาพดีด้วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยแล้วก็ มีฮอร์โมนดีๆหลั่งออกมาทำให้ดีทั้งภายในด้วยนะคะร่างกายแล้วก็จิตใจเลยเนาะก็เลยอยากให้แบบหลายๆคนที่ไม่เคยออกเนี่ยลองมาออกกำลังกายกันนะคะ และขอบคุณทุกคนด้วยที่มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะเอามา คุยเพลินเดินเพลินแกว่งแขนกันต่อค่ะ แกว่งแล้วก็ต้องได้เอวด้วยท่านี้ นี่ เอาแค่ตรงนี้ค่ะระดับไหล่ ระดับไหล่ ไปที่ระดับไหล่ค่ะ พร้อมทั้งปลายเท้าปักพื้น แบบนี้ แบบนี้ ได้แขน ได้เอว ได้ไหล่ ได้ขาคุ้มเนาะหลายส่วนเลยนะคะมาง่ายๆค่ะเดี๋ยวกิ๊กกลับไปฝั่งนี้ก่อนนะคะซ้ายขวานับไป1ครั้งเหมือนเช่นเคยทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เก่งมากเดินค่ะ บางคนกังวลแบบอุ้ยไม่มีเครื่องออกกำลังกายเลยจะยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่สะดวกซื้อไม่ต้องกังวลเลยค่ะเราเริ่มต้นจาก0 บาทได้เลยการออกกำลังกาย0 บาทได้เลยเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนได้ แม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีรองเท้าผ้าใบเนี่ย จริงๆถามว่าถ้าเกิดว่าเราออกในบ้านแล้วเราออกเท้าเปล่าเลยอะได้ไหมได้แต่ว่ากิ๊กอยากขอให้ปูเบาะหน่อยหรือถ้ามีเสื่อโยคะนะคะทำบนเสื่อโยคะหน่อย ให้รองรับแรงกระแทกจากเนี่ยข้อเท้าข้อเข่าเรานะคะ เริ่มต้น0 บาทได้เลยเริ่มต้นจากตัวเองง่ายๆเนาะ การออกกำลังกายจริงก็ไม่ต้องลงทุนเลยเริ่มจาก0 บาทอาจจะลงทุนค่าเน็ตหน่อยเปิดคลิปดู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้ามาดูในมือถือนะคะเดี๋ยวนี้ก็อุ้ยคนทำคลิปออกกำลังกายเยอะมากนะคะยังไงกิ๊กก็ดีใจและขอบคุณมากๆนะคะที่พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆหลายคนเลือกที่จะดูคลิปกิ๊กเป็นหนึ่งในคลิปออกกำลังกายที่ชอบแล้วก็เอานำมาปรับใช้นะคะดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆมีหลายๆคอมเมนต์บอกกิ๊กว่าออกกำลังกายกับกิ๊กมาเนี่ยบางคนหลายปีแล้วบางคนแบบตั้งแต่กิ๊กเพิ่งเริ่มเปิดช่องใหม่ๆจนถึงวันนี้ก็ยังดูติดตามอาจจะไม่ค่อยได้มาคอมเมนต์แต่ก็ยังติดตามอยู่อย่างเงี้ยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจค่ะที่ ได้เดินทางมาด้วยกันจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าหลายปีแล้วนะกิ๊กทำคลิปออกกำลังกายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยกิ๊กแบบได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็หลายคนเนี่ยคือนอกจากรูปร่างเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ สุขภาพกิ๊กมองว่าเรื่องนี้พอตอนนี้อายุกิ๊ก40ปีนี้จะ41ละกิ๊กมองว่าเรื่องที่สำคัญมากกว่ารูปร่างเลยสุขภาพอันดับหนึ่ง สุขภาพเลยสำคัญมากๆนะคะ หลายคนบอกว่าพอไปตรวจสุขภาพแล้ว สุขภาพดีขึ้นเนี่ยแหละจากการออกกำลังกายสุขภาพดีจนคุณหมอยังชมเลย แล้วบอกคุณหมอด้วยมีการแบบบอกคุณหมอด้วยนะว่าแบบดูจากคลิปนี้แล้วคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแนะนำคนไข้คนอื่นโอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆนะคะที่ช่วยให้พี่ๆหลายคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะคะกิ๊กมองเลยว่าเรื่องนี้ สำคัญมากๆแต่สำหรับสาวๆแน่นอนว่าวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานอะไรก็ตามแต่ที่เราพบเจอผู้คนหรือทำงาน ภาพลักษณ์ก็มีส่วนสำคัญถูกไหมคะแน่นอนว่าภาพลักษณ์มีความสำคัญมากที่จะพาให้เราไปในทางที่แบบดีแล้วก็แน่นอนว่ามีความมั่นใจในตัวเองภาพลักษณ์สำคัญไหมก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้อดีของการมีรูปร่างที่ดีมันก็ทำให้เราเดินเหินอะไรสะดวกไม่อึดอัดด้วยเนอะอย่างเมื่อก่อนกิ๊กเคยอ้วนมาก่อนนี่ถามกิ๊กเหมือนกันนี่พี่เคยถามกิ๊กว่ากิ๊กเคยอ้วนไหมเคยอ้วนนะคะ อ้วนแล้วแบบอึดอัดแบบคอตันอย่างนี้เลย คอตันแล้วขาแบบเบียดอย่างเงี้ยนะคะมันอึดอัดแล้วก็ไม่มีความมั่นใจ โดนล้อโดนบูลลี่อีกต่างหากแต่พอแบบเริ่มมาปรับเปลี่ยนดูแลตัวเองจากการออกกำลังกายพยายามเลือกทานให้ดีขึ้นนะคะ แน่นอนว่ารูปร่างมันก็เริ่มเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเราก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนสิ่งที่ตามมาสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นตั้งแต่กิ๊กออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอด แทบไม่เป็นหวัดเลย รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมากแล้วก็ สำคัญสุดๆที่กิ๊กพยายามทำอยู่ตลอด แล้วก็ทำมาต่อเนื่องนั่นก็คือการบริจาคเลือดเพราะเวลาเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเลือดเราแข็งแรงความเข้มข้นเลือดเราได้เราก็สามารถส่งต่อสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ย ส่งไปยังคนอื่นได้อีกนะคะก็พยายามทำแบบนี้ค่ะตลอดบริจาคเลือดทุกๆ3 เดือนเราก็อยากส่งต่อ สุขภาพที่ดีของเราส่งต่อไปให้คนอื่นด้วยเนอะอย่างน้อย ให้เขาแบบได้รับเลือดที่โอเคแข็งแรงไปนะคะก็จะได้ ต่ออายุต่อชีวิตไปได้อีกนะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครมีสุขภาพแข็งแรงอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์เลยเนาะถ้ายังไม่เคยบริจาคเลือดนะคะลองไปดูเจ็บนิดเดียวแต่ดีค่ะ เราจะรู้สึกดีนะการให้ไม่ว่าจะให้อะไรก็ตามแต่ ไม่ใช่แม้กระทั่งเงินทองเลยอย่างให้รอยยิ้มเนี่ยเราบริจาคเลือดเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเงินถูกไหมคะ ไม่ต้องคิดถึงว่าเรื่องเงินทองอาจจะไม่ต้องแบบถึงขั้นว่าต้องสละทรัพย์อะไรมากมาย ให้อะไรก็ได้แค่การให้อะค่ะเราจะรู้สึกดีมากๆเลยกับตัวเองนะคะลองดูลองดู <laughs> ฉันคุยเพลินอีกแล้วเนาะเอามากางแขนกันต่อค่ะทีนี้เอาแบบ basic เลย basic ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งค่ะแค่นี้ไม่กระชากนะไม่กระชากนะคะ ย้ำบ่อยๆเพราะว่ามีหลายคนบางทีแกว่งแล้วแบบกระชากแรงมากนี้ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงเบาๆค่ะปกติเลยทำธรรมชาติเลยนะแค่นี้ ง่ายๆสัก20ค่ะ20ครั้งพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะเดินเดินค่ะ เดินเพลินๆเบิร์นไขมันนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆแถวบ้าน ยังพอมีแบบมีสวนสาธารณะใกล้บ้านเนี่ยค่ะ สะดวกก็ออกไปเดินดูต้นไม้อะไรก็ดีเหมือนกันก็ทำให้จิตใจยิ่งสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าละแวกบ้านเนี่ย ไม่มีสวนใกล้บ้านเลยแล้วก็อาจจะแบบฝุ่นเยอะหรือว่าฝนตกอย่างเงี้ยไม่สะดวกไปออกกำลังกายนอกบ้าน การออกกำลังกายในบ้านตอบโจทย์มากๆค่ะ หนึ่งเลยเราใส่ชุดอะไรก็ได้ถูกไหม <laughs> อยากใส่ชุดอะไรก็ได้ไม่ต้องมานั่งเลือกแบบเอ้ยวันนี้ฉันจะใส่ชุดอะไรดีนะออกไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบแต่งตัวดูแบบเลือกชุดอะไรให้มันเหมาะสมก่อนนะเนาะก่อนที่จะออกจากบ้านถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราออกในบ้านเนี่ยอยากใส่ชุดนอนใส่ชุดอะไรก็ไม่มีใครว่าหรอกค่ะ ออกไปเลยเต็มที่นะคะ รองเท้าอย่างที่บอกนะคะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่ผ้าใบได้ถ้ามีอยู่แล้วเนาะก็ใส่ผ้าใบรองเท้าผ้าใบออกกำลังกายแต่ถ้าไม่มีรองเท้าผ้าใบออกกำลังกายออกเท้าเปล่าขอให้ปูเสื่อโยคะหน่อยแค่นั้นเองนะคะขอให้ปูเสื่อหน่อยรองรับแรงกระแทกของเราค่ะ เอามาต่อไปแกว่งแขนด้วย body weight บริหารกระชับน่องด้วยนะคะ แกว่งสุดลงมาพร้อมทางยกส้นเท้าขึ้นไปปึ๊บแบบนี้ค่ะ แค่นี้เลยง่ายๆคุยไปคุยมาเนี่ยไม่ถึง5นาทีเดี๋ยวครบแล้วนะ20นาทีเร็วเนาะคุยไปคุยมาแป๊บเดียวเองค่ะ ที่ขอแกว่งแขนลงมาแบบที่บอกแกว่งสุดและยกส้น แกว่งสุดยกส้นแค่นี้นะคะ20ครั้งค่ะบริหารแขนด้วยนะแล้วก็น่องด้วยค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะ พร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20กลับมาเดินค่ะ เดินค่ะเดินค่ะ เร็วก็ไหวแค่ไหนแค่นั้นเร็วเท่าที่ไหวนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยมีน้องๆถามมาเหมือนกันว่า กิ๊กกินยังไงนะจริงๆตามไปดูอาหารกิ๊กเนี่ยที่แอปสีฟ้าได้นะคะ กิ๊กก็จะลงอาหารที่กิ๊กทานเนี่ยโอ้ยเกือบทุกวันเลยเกือบทุกวันแล้วก็ทุกมื้อเกือบทุกมื้อเลยค่ะเข้าไปดูได้เข้าไปลอกกันได้นะ กิ๊กไม่ได้เป็นคนกินคลีนจ๋าไม่ได้คลีนจ๋าค่ะแต่ว่าจะเน้นผัก ทุกมื้ออาหารจะต้องมีผัก ถ้าไม่มีก็คือต้องมีผลไม้นะคะ อันนี้สำคัญมาก หลายๆคนอาจจะแบบเติมโปรตีน เติมโปรตีน เติมโปรตีน อันนี้เราได้ยินว่ากรอกหูเยอะแล้ว กิ๊กอยากจะเน้นย้ำเรื่องนี้นะ ผักนะคะสำคัญมากนะ ผักนี่ก็ช่วยให้อิ่มนานค่ะ ไม่ใช่แค่โปรตีนช่วยให้อิ่มนานอย่างเดียว ผักเขามีกากใยสูงทำให้เราอิ่มนาน อิ่มนานไม่พอ พอเราเติมน้ำดื่มน้ำเปล่าเข้าไปหลังมื้ออาหารใช่ไหมคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีด้วย ดังนั้นเติมผักมีผักในมื้ออาหาร ย้ำอีก กิ๊กก็ไม่ได้ทานคลีน กิ๊กทานอาหารปกติทั่วไปเลย อาหารทอดยังทานอยู่ แต่เราจะรู้นี่อาหารอันไหนพลังงานสูง อย่างอาหารทอดเรารู้อยู่แล้วเนาะ แคลอรี่สูง พลังงานสูง ลดปริมาณลงมาค่ะ แล้วก็เติมผักเข้าไป เรามองว่าอาหารอันไหนอ้วนอ่ะ กินได้ แต่ลดลงมาแค่นั้นเอง แล้วก็เติมอาหารที่ไม่อ้วนเยอะเข้าไป เติมผักเข้าไปให้มันเยอะมากขึ้น หลักการไม่ได้ยุ่งยากเลย ลองทำดู ลองทำดู เรายัง happy ในการกินอยู่ ไม่ได้เครียด ไม่ใช่แบบ โอ๊ย เช้าอกไก่ ไข่ต้มผักต้ม กลางวัน อกไก่ไข่ต้มผักต้ม เย็นอกไก่ไข่ต้มผักต้ม คือช่วงแรกอาจจะทำได้แหละ แต่บางทีนะต้องบอกว่ามีหลายคน บอกให้กิ๊กฟังเล่าให้ฟัง หลุดค่ะ แน่นอนต้องหลุดอยู่แล้วมันเครียด เราก็อยากโหยหาอาหารที่เราเคยชอบกินถูกไหม พอหลุดปุ๊บหลุดยาวเลย balance ค่ะ อกไก่ไข่ต้มผักต้มกินได้ไหมดีมากๆ อาจจะแบบวันหนึ่งสักมื้อหนึ่งเป็นแบบ clean clean ดีๆดีๆต่อสุขภาพอ่ะอีกมื้อหนึ่งก็จะเป็นต้มๆอีกด้วยดีไหมดีค่ะ แต่ถ้าอยากกินทอดๆเอาไว้สักมื้อหนึ่ง เนาะ1วันขอสักมื้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำอาหารเองเนี่ย แล้วมีหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยโอ้ยิ่งดีเลย ยิ่งดีเลยนะคะ ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ลดแคลไปได้แหละลดน้ำมันก็ลดแคลไปได้เยอะนะคะ หรือบางวันเนี่ยกิ๊กชอบกินไข่ดาวคุณแม่ก็ทำไข่ดาวน้ำเงี้ยค่ะ ลดแคลได้ไหมเยอะมากนะคะทอดในน้ำอ่ะเนาะไม่ได้ใช้น้ำมันอ่ะนะคะ แต่ถ้าแบบอ่ะวันไหนอยากกินความกรุบกรอบของไข่ขาวอะค่ะกิ๊กก็ชอบนะไข่ขาวแบบกรอบๆไข่ดาวกรอบๆสุกๆอย่างเงี้ยเป็นบางวัน ก็ทอดในน้ำมันรำข้าวได้ค่ะ คุยไปคุยมาครบแล้วอันนี้ก็ฝากในเรื่องของอาหารนะคะ กินก็ให้มีความสุขยังไงก็อย่างที่บอกหลักง่ายๆอาหารอ้วนลดปริมาณลงมาเติมอาหารที่ดีต่อสุขภาพเข้าไปนะคะเติมผักเข้าไปพยายามเติมเข้าไปในทุกมื้ออาหารได้ยิ่งดีดื่มน้ำเปล่าระหว่างวันค่ะช่วยสุขภาพดีด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญรูปร่างดีขึ้นด้วยนะมายืดกล้ามเนื้อกันค่ะแขนไหล่เลยและเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าลึกๆเลย หายใจออกยาวออกมาฝั่งนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้าลึกๆอีกทีหนึ่ง หายใจออกยาว เยี่ยมมากมาค่ะทำท่าถอดเสื้อแบบนี้ ขอ5 ครั้งนะคะ1 2 3ไปค่ะ1 2 3 4และ5มายืดคอและบ่าเลยค่ะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5ยืดหลังกันหน่อยมาค่ะ ถัดมาฝั่งนี้1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5มายืดขากันค่ะ มือนะคะปักลงมาที่เท้าไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรนะเท่าที่ไหวค่ะอีกมือหนึ่งชูไปเลย1 2 3 4 5 6 7และ8ค่อยๆขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้ต่อเดี๋ยวครบแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ